One, two, three, four. Oh yeah. For the better, the worse, the in-betweens, baby, I'm gonna give you my everything from now on. Won't have to walk this road alone. Oh, my yesterdays and my tomorrows,
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย
all my laughter and my sorrow.
รักเมียต้องส่งเสีย อย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียรักคนเดียว อย่าได้เที่ยวไปรักใคร รักเมียต้องทำใจ เพราะยังไงเขาก็คือเมีย
And the rivers, they all run dry.
ความประ
Baby,
ทับใจในตัวเจ้าสาวเลยก็คือนะครับ เขาเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ทุกๆอย่างนะครับ นี่คือความทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าเรื่องชีวิตประจำวัน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการทำงานนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนเป็นน้ำเย็นคอยเตือนสติเราเป็นประจำนะครับก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ที่ผมโชคดีนะครับ เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ตั้งแต่คบกันมา นี่คือความประทับใจในตัวเจ้าสาวเราเนี่ยก็ถือว่าคบหาดูใจกันมาเนิ่นนานแล้วนะครับ เราระหว่างที่คบหาดูใจเนี่ยเราก็พูดคุยกันมาตลอดนะครับ ก็มีบางอย่างที่เราทั้งสองคนเนี่ยนะครับช่วยกันปรับนะครับ เพราะว่าอยากประคับประคองความรักให้มั่นคงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอาจจะบอกเจ้าสาวในวันนี้นะครับ ก็คือผมจะเป็นทีมเดียวกับเจ้าสาวนะครับ จะมีความคิดแล้วก็มีแนวทางที่ไปทางทิศทางเดียวกันกับเจ้าสาวนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าผมจะเป็นสามีที่ดีของเจ้าสาวตลอดไปครับ
เล็กๆน้อยๆเทคนิคที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขทำอย่างไรจะบอกนะ มีคำคำเดียว แล้วก็จำจำได้นะครับ อย่าลืมก็คือคำว่าให้ลูก ลูกทั้งสองให้มีคำว่าให้ ให้อะไรหนึ่งก็คือให้ความรักลูกนะครับ ความรักที่เรามีมาแล้ว แต่ตอนนี้เราสองคนนะครับ ให้ความรักซึ่งกันและกันคำที่สองเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันลูก แล้วก็คำที่ ให้ที่สามนะครับก็คือให้เวลาอีกคำคำหนึ่ง ซึ่งอยากจะบอกลูกว่าการอยู่ด้วยกันนะครับ ย่อมจะลิ้นกับฟัน แล้วก็คำที่สี่นี้คือคำว่าให้อภัยลูก แล้วก็ชีวิตของเรือนของลูกก็จะยั่งยืนตลอดไป เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่าย
Can't get enough, so stay with me.
It's not like we got big plans. Let's drive around town holding hands. And you need to know you're the only one. Alright, alright. And you need to know that you keep me up all night, all night. Oh, my heart hurts so good. I love you, babe, so bad, yeah, so bad. Oh, my heart hurts so good. I love you, babe, so bad, yeah, so bad. Mad cool in all my clothes. Mad warm when you get close to me. Slow dance this summer nights. Our disco balls my kitchen light. And you need to know that nobody could take your place, your place. And you need to know I'm a hella obsessed with your face, your face. Oh, my heart hurts so good. I love you, babe, so bad, baby, so bad. Oh, my heart hurts so good. I love you, babe, so bad, so bad.